สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับว่าจตุพรวิเคราะห์ชะตากรรมทักษิณกับเศรษฐาจากนี้ไปเตรียมเจอมรสุมการเมืองกระหน่ำเนื้อหาใจความนะครับนายจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ใช้ชื่อตอนว่าแทรก แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ เสียงคัดค้านขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยกำลังจะถาโถมแทรกเข้าใส่ทักษิณชินวัตรมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่นายเศรษฐาทวีสินเริ่มทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นการยื่นตรวจสอบคุณสมบัติต้องห้ามด้านจริยธรรมทางการเมือง จะกระหน่ำในหลากหลายช่องทางนะครับดังนั้น เดือนกันยายนเนี่ยจึงเป็นเดือนที่ระทึกทางอำนาจของพรรคที่ตระบัดสัตย์กับประชาชน ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้คนที่มีบารมีไม่มากพอมาเป็นเนี่ย มันแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับเพราะว่าจะไม่มีใครเกรงใจในการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารระดับสูง เนื่องจากกฎหมายเนี่ยเขาให้อำนาจข้าราชการทหารมากกว่าฝ่ายการเมืองนะครับ มติเจ็ดเสือทหารเนี่ยประกอบไปด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและก็ผู้บัญชาการสามเหล่าทัพ แม้ว่าฝ่ายการเมืองอาจจะมีปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นพวกก็ตามแต่ว่าจำนวนเสียงเนี่ยจะน้อยกว่าฝ่ายข้าราชการทหารดังนั้นฝ่ายการเมืองจึงไปแทรกการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะครับ ที่มีข่าวบอกว่านายสุทินคลังแสงจากพรรคเพื่อไทยจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ย ผมมองว่าไปก็เท่ากับไปนั่งตบยุงเล่นเท่านั้นแหละครับอีกอย่างหนึ่งรัฐบาลนี้เกิดจากผู้ทำรัฐประหารพรรคเพื่อไทยปี57นะครับแล้วยังจะไปจับมือกับพรรคการเมืองแล้วยังต้องอาศัยสวเครือข่ายอำนาจทางทหารตั้งรัฐบาลขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่ว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับกลายเป็นเรื่องเล็กๆไป ประชาชนเนี่ยเริ่มออกมาคัดค้านการถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณชินวัตรนะครับ กรณีนักการเมืองทุจริต จะขอพระราชทานอภัยโทษจะเขียนฎีกายังไงครับ ผมสงสัยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางคนเนี่ยไปขอพระราชทานอภัยโทษ ในกรณีเดียวกันก็ไม่เคยได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งรัฐบาลจะให้เหตุผลประกอบพระราชวินิจฉัยได้ยังไงซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย ผมเรียนอย่างนี้นะครับ การควบคุมตัวนายทักษิณทั้งในเรือนจำพิเศษและการย้ายมาที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับ สถานที่ทั้งสองแห่งเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดเฝ้าดูการเคลื่อนไหวอย่างละเอียดยิบเลย ถ้าเกิดมีภาพหลุดออกมาแล้วเนี่ยจะกลายเป็นชนวนใหญ่นะครับถึงขั้นทำให้รัฐบาลพังได้เลยนะครับ เพราะว่าเคยมีกรณีการพยายามจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยมาให้เห็นแล้ว เมื่อช่วงปลายปี 2556 แล้วก็ทำให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยพังยับเยินด้วยการยึดอำนาจเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2557 สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือคำว่าอภิสิทธิ์ชนจะเป็นเรื่องใหญ่มากที่จะมากระแทกจิตใจผู้คน ถ้าเกิดทักษิณเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ไม่มีคนไทยใจดำคัดค้านการรักษาหรอกครับแต่ต้องเป็นความจริงนะครับ และถ้าคนได้เห็นความจริงแล้วอาการของโรคทั้ง4โรคถูกอธิบายมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าเป็นความจริง แต่ในเมื่อทุกอย่างมันผิดปกติเลยทำให้ประชาชนเนี่ยเขาไม่เชื่อ ไม่ใช่เรื่องใครชอบใครไม่ชอบแล้วมาอธิบายเข้าข้างกันนะครับแต่เป็นเพราะว่าถ้าป่วยจริงเนี่ยคนที่ไม่ชอบก็ไม่มีใครไปต่อว่าได้เพียงแต่ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้องเนื่องจากเจ็บป่วยก็ต้องมีสิทธิ์รักษากันได้สิครับ ทักษิณเนี่ยเป็นโรคถึง4โรค โรคหัวใจโรคความดันปอดแล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นโรคที่คนไทยเพิ่งจะได้ยินนะครับเมื่อวันที่กรมราชทัณฑ์แถลงในวันที่ทักษิณเนี่ยเข้าเรือนจำพิเศษนั่นแหละครับ คาดว่าหมอราชทัณฑ์เนี่ยคงจะไม่ได้ตรวจเองแล้วครับแค่สอบถามนักโทษว่ามีโรคอะไรบ้างเท่านั้นเองดังนั้น เมื่อเข้าเรือนจำวันแรกเนี่ยผู้คนก็เลยสงสัย ตั้งแต่ต้นอยู่เรือนจำได้แค่13ชั่วโมงเอง สิ่งสำคัญคือทั้งเรือนจำทั้งโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีกล้องวงจรปิดการใช้ชีวิตของนักโทษเนี่ยจะต้องถูกจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรเป็นความลับเลยครับ อีกอย่างหนึ่งการให้เหตุผลของหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ยิ่งเพิ่มความสงสัยให้กับประชาชนมากขึ้น การย้ายคนเป็นโรคเปราะบางรุมเร้าอาการหนักถึง4โรคแต่ไม่เข้ารักษาที่ห้อง ICU แต่กลับนำไปพักฟื้นดูอาการในห้องที่แอร์เสีย ต้องนำพัดลมมาระบายอากาศให้คนที่เป็นโรคหัวใจ และคนที่เป็นโรคความดันสูงเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลนะครับประชาชนยิ่งเห็นความผิดปกติและเกิดความสงสัยมากขึ้นไปอีก เหตุผลที่หมอใหญ่ให้มาเนี่ยไม่น่าจะใช่หรอกครับเพราะเลือกที่จะให้เหตุผลที่แนบเนียนกว่านี้ได้นี่ครับแต่เลือกตอบให้มีประเด็นมีความสงสัยตั้งใจพูดให้คนเนี่ยไม่เชื่อประชาชนเกิดข้อสงสัยขึ้นมา ดังนั้นปลายสิงหาคมนี้นะครับจะเต็มไปด้วยแรงกดดันและต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจตลอดไปนะครับจนมีแรงบีบมากขึ้นให้ถูกส่งตัวกลับเรือนจำหากเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ต้องไปเจอกับลูกน้องเก่า ที่มีความในใจแบบไม่สบายใจต่อกัน ของรัฐมนตรี3คนที่ติดคุกอยู่นั่นแหละครับ เมื่อทักษิณติดคุกจริงแล้วเนี่ย นักโทษก็ย่อมรู้จักมากมาย จะเข้ามาพูดคุยด้วยแต่กลางคืนจะอยู่คนเดียวนะครับความเครียดก็จะเกิดขึ้นคอยเป็นเพื่อนนอนไม่หลับ แล้วนานวันเข้าเนี่ยจะลุกลามกลายเป็นอาการป่วยจริงขึ้นมาและโอกาสจะส่งตัวมาโรงพยาบาลตำรวจก็จะยากยิ่งขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษมันต้องมีอยู่แล้วครับติดคุกจำนวน1ใน3ของโทษก่อนในคดีแรกของทักษิณโทษจำคุก3ปีดังนั้นต้องติดคุก1ปีก่อนถึงจะได้สิทธิพระราชทานอภัยโทษได้ เข้าคุกวันที่22สิงหาคมจะมีการพระราชทานอภัยโทษก่อน22สิงหาคมปี2567เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ทุกเรื่องราวการกลับไทยของทักษิณเนี่ยดูเหมือนจะง่ายแต่ทุกเรื่องราวมันไม่ง่ายครับ คนที่ไม่มีอะไรจะชนะได้ทุกอย่างหรอกครับเพราะการแลกทุกเรื่องราวนั้นไม่มีอะไรจะราบรื่นได้สำเร็จครบถ้วนเสมอไป ถ้าเกิดเอาภาพตั้งแต่อยู่เรือนจำ และมาถึงโรงพยาบาลตำรวจคนจะออกมาเต็มถนนและเป็นชนวนให้เกิดการยึดอำนาจได้อย่างง่ายดายแล้วเนี่ย ทักษิณคิดแต่เพียงว่าทุกอย่างโล่งสบายติดคุกคืนเดียวก็ถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษได้ แต่สิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะกลายเป็นชนวนให้เกิดการเอาคืนขึ้นมานะครับ ทันทีที่นายเศรษฐาแถลงนโยบายเสร็จเนี่ยจะถูกยื่นตรวจสอบคุณสมบัติต้องห้ามทางด้านจริยธรรมทางการเมืองในหลากหลายช่องทาง ทั้งการยื่นกับปปช.การยื่นกับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและก็การยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจับตานะครับคุณสมบัติต้องห้ามด้านจริยธรรมทางการเมืองเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคุณสมบัติต้องห้ามถูกตรวจสอบแล้วปฏิบัติการสมน้ำหน้าเนี่ยก็จะออกมาผสมโรงทันทีเพราะว่าอารมณ์ไม่พอใจกับการถูกตระบัดสัตย์จะโถมเข้าใส่ซ้ำอีก นั่นแปลว่าเดือนกันยายนเนี่ยจึงเป็นห้วงเวลาระทึกนะครับที่สังคมหลากหลาย จะรุมถล่มนายเศรษฐาที่ต้องเจอแรงกดดันจากทั่วสารทิศกระหน่ำกดดัน ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยปฏิบัติการฟ้าใสเพิ่งจะเริ่มทำงานเท่านั้น มีการคัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งก็ไม่ได้เกินความคาดหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องเมื่อนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี และเริ่มปฏิบัติหน้าที่สมบูรณ์เนี่ยทุกอย่างที่เป็นกลเกมวางเอาไว้ก็จะเดินหน้าถล่มอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่ง ผมขอเตือนนะครับตอนนี้เริ่มมีการส่งสัญญาณว่าจะมีขบวนการปิด สัญญาณรายการประเทศไทยมาก่อนของเรา หากยังไม่หยุดเนี่ยเดี๋ยวพวกผมจะยกไปจัดหน้าทำเนียบรัฐบาลนี่แหละครับจะไปคุยกับสื่อมวลชนทุกวันเลยเพราะฉะนั้นขอบอกไว้ก่อนนะครับพวกเราพร้อมทำได้ทุกวันแล้วดูสิครับว่าใครจะสุดก่อนกันนะครับ